อำเภอปายเนี่ยนะคะอำเภอปายเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดแม่ฮ่องสอน สัก 10 ปีก่อนที่ผ่านมาอำเภอปายเป็นอำเภอที่มีประเพณีวัฒนธรรมเข้มแข็งมากนะคะ แต่ช่วงสัก 2-3 ปีที่ผ่านมาอำเภอปายเป็นเมืองท่องเที่ยว ทำให้ขนบธรรมเนียมประเพณีเนี้ย มันสูญหายไป แม้จะไม่สูญหายไป 100% แต่ก็สูญหายไปเยอะ จากผลตรงนี้มันก็มีผลต่อเนื่องมาถึงนักเรียนของเรา นักเรียนของเราช่วงหลัง จะนิยมไปทางประเพณีคนเมืองไปเสียมากกว่า
เดิมเนี่ยนะคะอำเภอปายเนี่ยเป็นที่รวมของหลากหลายชนเผ่าเข้ามาอยู่รวมกัน ประกอบกับปัจจุบันเนี่ยมีความเจริญของวัฒนธรรมต่างๆ นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาในอำเภอปายมากทำให้มีสิ่งอบายมุขยั่วยุแอลกอฮอล์สุราต่างๆ เข้ามาในอำเภอของเราด้วยค่ะ เดิมเนี่ยทำงานร่วมกับผู้สูงอายุ เราก็เลยคิดกันว่าน่าจะมีกิจกรรมอะไรที่ทำให้กลุ่มคนตั้งแต่เยาวชน ผู้สูงอายุและอื่นๆ รวมถึงนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ของเราค่ะ
ในส่วนของกิจกรรมที่รับผิดชอบในโรงเรียนเนี่ยเป็นอาจารย์ผู้สอนในรายวิชาสังคมนะซึ่งก็จะมีการบูรณาการในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเข้าไปอยู่ด้วยนะครับ
เรามีความรู้สึกว่าโครงการนี้มันทำให้เด็กของเราเด็กที่เกเรหนีเที่ยวชอบแต่งตัวชอบอะไรเหมือนคนเมืองไปเสียหน่อยนะคะ ซอฟต์ลงนะคะแล้วคือมันดีขึ้นในภาพรวมมันดีขึ้นทางคณะกรรมการบริหารโรงเรียนก็เลยมีความคิดว่าเราต่อเนื่องโครงการนี้ไหม เพราะดูแล้วมีประโยชน์กับเด็กของเรา
ค่ะการสวดมนต์ก็ทำให้เรา มีสมาธิมากขึ้นและ สิ่งที่สำคัญคือมันทำให้เราความจำดีค่ะ ก็คือ ก่อนนอนนะคะ ก็โรงเรียนนี้นะคะ ก่อนนอนเขาก็จะให้สวดมนต์ก่อนนอนอยู่แล้วค่ะ แล้วพอหลังจากสวดมนต์เสร็จ หนูก็จะไปนั่งสมาธินะคะ นั่งสมาธิเสร็จแล้วค่อยอ่านหนังสือค่ะ มันจะทำให้เราจำได้มากกว่าที่เราไม่นั่งสมาธิค่ะ
คือทางโรงเรียนมีความรู้สึกว่าเด็กของเราเปลี่ยนไปเขาต้องการคนเดียวแม้แต่ช่วงปิดเทอมเนี่ยนะคะ
ในการประชุมผู้ปกครองในแต่ละปีเนี่ย นะเราเชิญผู้ปกครองมาประชุมแล้วก็ได้คุยกับผู้ปกครองผู้ปกครองก็เล่าให้ฟัง ว่าบางอย่างเด็กก็นำกลับไปใช้ที่บ้าน อย่างเด็กบางคนไม่เคยสวดมนต์ก่อนนอนเลยพอมาอยู่ในกลับไปก็มีการสวดมนต์ก่อนนอนแล้วก็บอกพ่อบอกแม่พ่อกับแม่ก็ทำด้วย
จากการที่มีโครงการนี้ขึ้นมาทำให้เด็กของเราในกรณีที่มีการทะเลาะวิวาทกันนะคะมีการลักเล็กขโมยน้อยหนีออกโรงเรียนไปเที่ยวตอนนี้กล้าพูด 99.99 เด็กของเราไม่มีพฤติกรรมดังกล่าว
ในโรงเรียนศรีลำพรเนี่ยเขามีกิจกรรมจริยธรรมเยอะมากค่ะ เราเป็นส่วนหนึ่งในการสอดแทรกกิจกรรมนี้ให้เขาค่ะ โรงเรียนศรีลำพรเนี่ยตั้งแต่เข้าโรงเรียนมาเลยค่ะ จะมีให้ทุกคนเนี่ยซื้อชุดขาวไว้ใช้ในวันเข้าพรรษาค่ะ
ต่อขั้นแรกโรงเรียนนี่ ตั้งแต่ระดับป.1 จนถึงมัธยมปีที่ 3 นี้ ทุกๆวันพระ ในระหว่างช่วงพรรษา นักเรียนจะต้องแต่งชุดขาวชุดปฏิบัติธรรมนะครับ คือเสื้อขาวกางเกงสีขาวนะครับ
ทางโรงเรียนอนุบาลศรีอุทุมพรนี่ก็จะมี การสวมชุดขาวนะครับทุกๆวันพระซึ่งในทุกๆวันพระเนี่ยเราก็จะหมุนเวียนกันไปที่สถานปฏิบัติธรรมทุกๆสัปดาห์นะครับสมมุติว่าสัปดาห์นี้เป็นป.1 ไปสัปดาห์ที่2ก็เป็นชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับสลับไปเรื่อยๆกิจกรรมที่ไปที่สถานปฏิบัติธรรมนี้ก็จะไปพบปะกับพระสงฆ์นะครับซึ่งพระสงฆ์จะ อยู่ประจำสถานปฏิบัติธรรมในช่วงเข้าพรรษาเนี่ย พรรษาละ1รูปนะครับก็จะสลับกันมานะครับ พอไปถึงปุ๊บพระสงฆ์ก็จะให้กราบนะครับกราบแล้วก็สวดมนต์ทำนองสรพัญญะแล้วหลังจากนั้นก็มีการอาราธนาศีลอาราธนาธรรม พระสงฆ์เนี่ย เทศนาธรรมให้นักเรียนฟังนะครับพอฟังเสร็จแล้วปุ๊บก็มีการนั่งสมาธิแบบสั้นๆนะครับ
ที่โรงเรียนอนุบาลปายเวียงใต้ของเรานะคะ ในช่วงเช้าก็จะมีกิจกรรม ช่วยกันทำเวรค่ะ ในเขตที่น้องๆและเพื่อนๆที่เขารับผิดชอบกันนะคะ เขาก็จะมาทำเวรและ พอ 7:45 ปุ๊บ ทุกคนก็จะไปรวมกันที่หน้าเสาธงค่ะ แล้วก็ไปเข้าแถวทำกิจกรรมหน้าเสาธง พอเราเคารพธงชาติเสร็จ แล้วก็จะมีกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ และหลังจากนั้นก็จะเป็นร้องเพลงคุณธรรม 12 ประการค่ะ ค่ะอย่างกิจกรรมในช่วงบ่ายเมื่อกี้นะคะก็เป็นการนั่งสมาธิค่ะ ซึ่งหนูว่าช่วยได้มากเลยนะคะในการนั่งสมาธิก่อนเข้าเรียนเพราะจะได้ฝึกสมาธิในการเรียนหนังสือหนูก็อารมณ์ร้อนนะคะแต่เวลาเรานั่งสมาธิมันก็จะไปช่วยในการแบบเราแก้ไขปัญหาโดยไม่ต้องใช้กำลังได้เราใช้สติปัญญาและใช้คำพูด ขัดเกลาจิตใจและกล่อมพูดกล่อม ให้เขาจิตใจอ่อนลงและอารมณ์ร้อนก็กลายเป็นอารมณ์เย็นลงได้ค่ะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่
ทางโรงเรียนมีความรู้สึกว่าเด็กของเราเปลี่ยนไปเขาต้องการคนเดียวแม้แต่ช่วงปิดเทอมเนี่ยนะคะ ปีนี้ไม่มีการไปบวชภาคฤดูร้อนเหรอปีนี้ไม่มีไปพาเด็กไปฟังเทศน์ฟังธรรมที่ไหนเหรอตรงนี้เลยทำให้โรงเรียนเห็นว่าโครงการนี้เราละทิ้งไม่ได้เราก็เลยทำต่อมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
นักเรียน เป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับก็คืออย่างเช่นวันพระเนี่ยนักเรียนก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับแต่ถ้า เราได้สวมชุดขาวเนี่ย การจะพูดจาการจะกระทำ สิ่งใดๆที่มัน ไม่ค่อยสำรวมเนี่ยอย่างน้อยนักเรียนสวมชุดขาวนักเรียนก็จะได้พึงระลึกจิตตัวเองว่าตอนนี้เราปฏิบัติธรรมอยู่อย่างเงี้ยครับก็คือให้สำรวมทั้งกายวาจาแล้วก็ใจครับ
หลังจาก1ปีที่เราทำกิจกรรมนี้นะคะก็ได้การตอบรับมาเป็นอย่างดีค่ะ ในวันสวดมนต์วันพระต่างๆแล้วก็วันสวดมนต์ข้ามปีเนี่ยเยาวชนผู้สูงอายุและนักท่องเที่ยวจะมารวมกันที่วัดหลวงอำเภอปายค่ะเพื่อที่จะมานั่งสมาธิเวียนเทียนสวดมนต์ร่วมกันค่ะแล้วก็ในวันสวดมนต์ข้ามปีเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆเยาวชนต่างๆร้านค้าต่างๆก็จะมาร่วมทำบุญอาหารน้ำปานะต่างๆเนี่ยค่ะแล้วก็เยาวชนเนี่ยก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีโดยเฉพาะโรงเรียนสิริอมพรเนี่ยจะส่งนักเรียนเข้ามาร่วมสวดมนต์ทุกครั้งเลย
ลมหายใจเข้า ลมหายใจ ออก ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา